เอามันหมานครับ3 2 1ไป โอ้ โอ้เต็มเผาครับ เอ้ย
สภาพเอา
สมพ่อเพื่อนบอกว่าเอาขึ้นบ่ได้ เอ้ย มา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จ้านัดสิพามายิงปลาครับ สะเถาพอ อยู่บ้านขนาดม่อนครับเนี่ยมาขึ้นยางเลย มาสุ่มครับมาสุ่ม บรรยากาศ สะขางคอกเป็ดเห็นเนาะครับเนาะ รอเอาคัดไส้ครับคัดไส้ รอเอาตัวน้อยเนาะ แต่ว่าเบิ่งบ่อนะ บ่อน้ำสิเป็นน้ำเขียวนะครับเนาะ นี่แหละแต่ว่า รอเบิ่งครับเนี่ย ว่ามื้อนี้เขาสิได้ผลบ่ ถ้ายิงบ่ได้เนาะครับมื้อนี้เขาก็มีแผนสำรองคือหว่านแหเอาครับ ใส่แผนแรกก่อนครับเนี่ย มาพี่น้อง ปลามันบ่ขึ้นให้ยิงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮา
คำแล้วคำแล้ว
มันค่ำแล้วเดี๋ยวเฮามาปรับแผนไปว่านแหกันดีกว่าครับมา ปลาเก็บปืนเก็บไว้ก่อน ไปว่านแหครับ แหเรียกแหกมันสิเป็นจังไดเอา มันหมานเด้อเอา
ได้จักโตสองโตเอา
โอ้ แหยังคือเหงาเถอะ ว่าได้การแล้วแนวนี้
บริการแล้วต่อ
เอาเด้อบัดนี้ แหเรียกแหกมัน
เอาเออ
คนถนัดใส่เนาะ
แล้ว นัดใส่โอ้
โอ้ปลาใหญ่ขึ้นครับคุณ
จะนัดใส่ได้มันเอาได้มันเอา เออ แตกดีอยู่ มันจริงเลย
รอไปครับ
เอารอชมผลงาน
ทีมงานเนาะสิหมานว่ามื้อนี้หลังจากที่
โอ้ไฟจวดจวดจวดเลย
อยู่ฟังพุ่นบ่ได้เนาะครับเนาะ โอ้ไฟแตกขึ้นแล้ว
โอ้ไฟจวดจวด สิงโอนบ่ได้เรื่องเลยวะ
มันเป็นลงงม มือบาดเม็ดเนี่ย
โอ้
มาบัดนี้ ค่อยๆดึงขึ้นแล้วอ๋อ มาลุ้นน้ำกันครับ ตำไว้
เดี๋ยว
สิเรื่องกินไหวบ่ รถอย่าเพิ่งไปดึงเลย
เอา เอาเริ่มอีกรอบนึงเอามาแล้วมาแล้ว โอ้ยให้จวดจวด
โดนยังเดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงเดี๋ยวกูผมขาเลย
โอ้ยให้จวดจวดจวด
โอ้ฝุ่นครับฝุ่นข้างฝุ่น ปลาใหญ่ขึ้น
นี่ถึงแล้ว เบิ่ง
ค่อย
โอ้ขึ้นมาแล้วครับโอ้
โอ้
โอ้
เจ้าของฟาร์มเป็ดเจ้าของฟาร์มเป็ดลงนี่เลย
งามครับงามผัว
โอ้ดูตัวนี้
โอ้เต็มแห
ปลามันยังไม่เข้า
โอ้ตัวนี้เลย
มึงหูบ่หูปลาหลาย
บาทเดียวพอเลยดิว้าว
โอ้
ปุ่นตัวนี้มัน
เต็มแหครับ
มันบ่ทันเขาปลา
ไปอยู่พุ่น
แหนั้นเป็นไรมันติดอะไรวะเตะ
ต่อถือปลาขึ้นมาโชว์หน่อยเร็ว
เอาไปแล้วเว้ย
เอาผลก่อนก็ได้2 ตัวโลครับรุ่นนี้นี่
แปลมุมนั้น
ถือโชว์อยู่นั่นแหละถือโชว์ ไอ้
มุมนั้น
ตกเกือบโลแล้วครับเนี่ย
เอาตรง นี่ปลาหมอกันแล้วโดนอีกแล้ว
อย่าโอ้ นี่ครับ1 ตัว2 ตัว 3 4 4 เต็มครับแหแรก แหก้อนนั่นบ่นับเนาะครับฟังพุ่นว่าหมัน
แหฟังนั่นได้ปลาสลิดที่2 ตัว วานนี่ถึงเบิดมือ
<laughs> ได้บักหอยเซอรี่ครับ
เฮชรีเนาะ
แหเดี๋ยวมาหอยเชอรี่แหตัวนี้
อ๋อได้ปลาหมอ ปลาหมอใหญ่เนาะครับนั่น
ไปบนเนาะ
ต่อเอากองไว้พื้นโชว์ก่อนตะ อันแหละ
ว่าอีบุญใจคู่อ่ะ
เบิ่งครับผลงานเฮา โอ้ตัวใหญ่ตัวงามครับเนี่ย
ตรงนี้ ไล่มันมานี่เฉยๆ
ฝุ่นนะ เป็นไงสุดยอดครับ มาครับโอ้ นี่เนาะพื้นที่เป้าหมาย
อยากไข่ไก่ไข่เป็ดเหรอ ครับ ปล่อยไปหน้านี้
มาครับตอนนี้ก็พร้อมแล้ว
ไหนโอ้
เอามันหมานครับ3 2 1ไป โอ้
ต่อ กดในเพราะอะไร
เสี้ยนลงแล้วครับเสี้ยนลงแล้วเสี้ยนลงแล้ว
เสียไปก่อน
โอ้
เอามาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง
โอ้
โอ้ไพ่แตกแล้ว
ไปจวดจวดจวดแล้ว
เสี้ยนโอนตีทางคุณ
โอ้ยเสี้ยนนะคุณบ่คิดตัวนะครับเสี้ยนนะคุณวานอยู่มัดมือได้สองตัวปลาสลิดปล่อยแล้วครับ เบิ่งเสี้ยนนั่นนี่
เอามาเบิ่งเสี้ยนเจ้าของบ่อเพิ่น
ทุกเยอะเลยเนี่ย
ธุรกิจเพิ่นประมาณเป็นล้านเพิ่นลงทุนนี่ ธุรกิจมันหน่อยได้นี่ เอาพักไว้ก่อน
ยังรู้บ่ รู้ เดี๋ยว มาเตี้ย แต่
ตามบ่ได้ตามบ่ โอ้น่าสิตำเนาะครับเนาะเพิ่นดึงซอยกันแล้ว
ตามอยู่ตามหลายอยู่หรอกนี่
ดึงขึ้นบ่ไหวเพิ่นว่า
ถึงขึ้นบ่ไหวเพิ่นเลยเพิ่นว่า
มองนี่เป็นมอง สุดยอดของสระนี่เลยครับ
อู้น่ะ
โอ้หุ่น ปลาดินอยู่หุ่น
ว่ามันแก่บ่อน คือแล้วเนาะ
โอ้เต็มเผาครับ เอ้ย
นี่แหละสภาพเอา
ตอนพ่อเพิ่นบอกว่าเอาขึ้นบ่ได้
ก้อนพุ่น อะไรอีนี่
เอ้ย
มา
มา
เอาผลงานอีกรอบ
เบิ้งบัดนี้
เอา เบิ่งเอาโอ้โห
เหียเดียว ผลงานเพิ่น
ตัวละกิโลครับ
เอาต่
สองตัวโลกว่า
อถือขึ้นหน่อยต่อเร็ว
สองตัวโลโลหนึ่งโล
ต่อถือแหขึ้น
ตัวต่อได้อยู่
ถือแหขึ้นหน่อยเร็ว ถือแหโชว์ปลาหน่อยสิ
ไหวไหม
โอ้เด็กน้อยพายแหเกือบบ่ไหว
หาแม่ขึ้นบ่ได้เลยวะ ขึ้นบ่ได้เลยผมว่า
โอ้ยว่าสิว่านเราซ้ำกินพี่น้องเอ้ยมันก็เข้าให้หลายพวดเนาะ เอา ตอบสู่เขา เอา
ว่าแหบ่แตก
ดึงตาดนๆเอา โอ้ ว่านแหว่าแตกยังได้สองตัวครับเอา
โอ้หมื่น หมื่นต่อ
เอา ถือโชว์แล้วถือโชว์แล้ว
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โชว์ปลาด้วย ถือโชว์ปลาก่อนเดี๋ยวเฝ้าไป
ว่านแหบ่แตก
โอ
แค่นี้แหละ
้ แสดงว่าแหหมานเนาะเนี่ยเนาะ
ว่านแหบ่แตกก็คือ
อยู่นี่ตั้ง11ตัวแล้ว
พอแล้วนะ
มาเบิ่งผลงานนั่น
ต้องมาจ่ายเขาอีก
แหสองเขาครับเนี่ย
แล้วก็มาจ่ายตังค์ให้ครับ
1 2 3 4 5 6
อันนี้11
7 8 9 10 11ตัวครับโอ้
ไหนสูง
ยมาพี่มา เต็มกระสอบแล้วมาเบิ่งผลงานครับ เยี่ย โอ้ปลานิลใหญ่เฮา เด่น ถือว่า10ตัวก็พอกินแล้วครับเนี่ย ไปบัดนี้ เมื่อบ้านครับไป
กดเลยบ่พี่
กดหยุดเลย